ทำครัวก็กูนี่ ล้างจานก็กูนี่ ซักผ้าก็กูนี่ ที่หลับที่นอนก็กูนี่ อะไรก็กูนี่
เอ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสาน
อืม อีนี่มึงคือนอนได้ ตับมึงสิบ่ฟงออกมาบ่ โอ้ย มึงเรียนยิมนาสติกติ มึงบ่ปวดแอวติ มึงนอนหลับจั่งใด หายใจทางใด